เออ ยังว่านี่
แกะ แกะ เร็วๆ เร็วๆ อยากเบิ่งมันหยัง มันคือหยัง
ไม่ต้อง เอามาอีกเลย
จักว่าแผงโซลาร์เซลล์แม่นบ่ เป็นของกระตุก อ๋อ เป็นโคมไฟถนน โอ้ สว่างดีเด้แบบนี้ มันใหญ่
กบจะวิ่งหนีไหมอะ
เบิ่งดูอันนี้มีบ่ ตัวสองอัน
กบจะวิ่งหนีไม่ได้แบบนั้นน่ะ ใช่ไหมอะ
จักร้อยวะละซื้อ
400
อันละ 400 สองอัน 800
มีไฟแล้ววะ
มันสาดไปแล้วนะ ไม่แม่นแล้วนะ มันถืกแสงแดด
ทำรถ
ไร้ทรายเนาะ
เออ มัน
ก็เอามาแจก
เออ มันเป็นโคมไฟถนน แบบติดใส่นั่นแหละ
แม่น
ตกนี้ตกไหม
2 4 6 8 10 10 ล็อก แต่ละล็อกมีหลายดอกนะ น้อยๆ
ค่าจอว่าจัน
ขายต่อจะได้แต่ซื้อมา โอ้ ตาย ถ้ามาขายอยู่บ้าน โห บาทบ่มีตั๋ว
M19 ไฟส่องกบส่องเขียด ส่องฮอดเครื่องบิน ปาโธ่ คือสิคัก
เอเป็ดแอแปดเสียงเครื่องบิน
โซลาร์เซลล์หน่อย
บังโอ